มีคนไปถามครับ เอ้ยสาโทว่ายังไงว่ายังไงถูกจับแล้วถูกจับแล้วว่ายังไง สาโทพูดออกมา สาโทก็เลยบอกว่าไอ้กุ้ง มึงได้มาเยอะแล้วไอ้กุ้งมึงอะ สวัสดีครับพบกับพี่หลวงมาไก่ช่อง YouTube ดีๆมีสาระ ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับ มีสาระดีๆมาฝากพร้อมกับครูสมศรีทุกวันทุกวันครับ ขอบคุณครับ ไอ้กุ้งไอ้กุ้งเรื่องของไอ้กุ้ง ไอ้กุ้งกับยายยายอะไรนะยายอะไรนะลืมแล้ว <laughs> เอ่อเรื่องของนายกุ้งกับยายสาโทนะครับ มันก็เกิดกรณีที่ว่า ในวันที่สองนะครับวันที่สอง เอ่อที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ ในตำบล ดอนตูมแล้วกันนะ <laughs> ตำบลดอนตูมครับ บ้านหลังนั้นอยู่ที่ตำบลดอนตูม ก็มีหน่วย หนุมานทรงเจ้านะครับ หน่วยหนุมานทรงเจ้าก็ได้มาล้อมบ้าน ของนายกุ้งนะครับนายกุ้งนี้อยู่ที่ บ้านดอนตูมนะครับบ้านดอนตูมอืมก็มาล้อมไว้ แต่นายกุ้งไม่อยู่บ้าน นายกุ้งมานครปฐม <laughs> นายกุ้งหนีมาเอ่อในนายกุ้งไม่ได้หนีนายกุ้งอ่ะไปธุระที่นครปฐมก็เลยไม่ได้อยู่ที่ดอนตูมเข้าใจนะอืม เอ่อ ทีนี้ นางสาโทเนี่ยนะ นางสาโทเนี่ยก็มาถึงหน้าบ้านของนายกุ้ง ตอนที่ นายกุ้งเนี่ยถูกออกหมายจับนะครับ นายกุ้งก็ไปเที่ยวนครปฐม นายกุ้งเลยไม่ถูกจับแต่ไปจับนายไก่แทน นายไก่ซึ่งเป็นเพื่อนของนายกุ้งอยู่แถวๆนั้น หนุมานทรงเครื่องเนี่ยก็เลยจับนายไก่ไปแทนระหว่างที่หนุมานควบคุมตัวนายไก่เดินไปที่รถนะครับ มันก็มี คนคนหนึ่ง ก็เป็นผู้หญิงแก่แล้วครับเจ็ดสิบแปดสิบขวบแล้วแหละนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ชาวบ้านเขาก็รู้ครับว่าชื่อสาโทนะครับชื่อนางสาโท นางสาโทนี่ก็อาจจะมองไม่เห็น ก็คิดเสียว่า เข้าใจว่า คนที่ถูกจับถูกหนุมานจับไปนั้น คือนายกุ้งแต่จริงๆเป็นนายไก่ นะครับระหว่างนั้นก็มีคนไปถามมีคนไปถามครับ เอ้ยสาโทว่ายังไงว่ายังไงถูกจับแล้วถูกจับแล้วว่ายังไง สาโทพูดออกมา สาโทก็เลยบอกว่าไอ้กุ้ง มึงได้มาเยอะแล้วไอ้กุ้งมึงอ่ะอืมพูดแค่นี้แหละ <laughs> นะนางสาโทก็บอกว่าไอ้กุ้งมึงได้เยอะแล้วนี่ เอาจะเอามาพูดตรงนี้เอาวิเคราะห์ตรงนี้ว่า วันนั้นเนี่ยนะครับ พี่หลวงคิดว่านะ ตามประสบการณ์ของพี่หลวงนะ เวลาพาใครสักคนหนึ่งไปทำแผนประทุประทุษกรรมนะครับ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ พี่หลวงมักจะมักจะถูกได้ยินมักจะได้ยินนะ มาฟังกุ้งต่อจาก <laughs> พี่หลวงมักจะได้ยินนะเขาด่าเขาว่านะ เขาด่าเขาว่าไอ้ผู้ต้องหา ไอ้ผู้ต้องหาไอ้ไอ้ฆาตกรใจโฉด ไอ้ผู้ต้องหาไอ้ชั่วชาติผู้ต้องหา เลวอย่างเงี้ยเขาจะด่าแบบนี้นะด่าแบบสาดเสียเทเสียนะ เออมึงฆ่าแมวกูทำไมไอ้ผู้ต้องหามึงฆ่าแมวกูทำไมร้องร้องห่มร้องไห้เลยนะมึงฆ่าแมวกูทำไมทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้ แมวกูทำอะไรไอ้มึงอ่ะอย่างเงี้ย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 นะอืมเข้าใจไหม เออเข้าใจไหมว่า ตามที่พี่หลวงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพอ่ะมันจะเป็นลักษณะนี้เป็นแบบนั้น เขาจะด่าแบบคือรู้สึกว่า ไอ้กุ้งมึงมาฆ่าแมวกูตายกูเสียใจ ทำไมมึงต้องฆ่าแมวกูแมวกูทำอะไรหนักหัวมึงหรือไอ้กุ้งเนี่ยจะหลัดจะแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะครับ แต่แปลกครับ วันนั้นสาโทไม่ได้ไม่ได้มีอะไรลักษณะนั้น สาโทสาโทนะสาโทสาโทบ้านบ้านอยู่นู่นนะกกตูมนะเอ้ยไม่ใช่กกตูมดอนตูมบ้านอยู่ดอนตูมนครปฐม บ้านอยู่นครปฐม แต่ ทำไมถามว่าได้ไปเยอะแล้วไอ้กุ้งมึงได้เยอะแล้วอ้าว มันเรื่องอะไรวะ <laughs> ได้เรื่องอะไรวะ อืมเออนั่นสิก็เลยงงๆนะมึนๆงงๆอยู่ตรงสี่แยกอ่ะเออ นางสาโทกล่าวมาอย่างนั้นทำให้พี่หลวงนี่ พี่หลวงก็เปิดตำราแล้วนะเปิดตำราดูแล้วนะว่า ลักษณะนี้นี่ที่ ที่นางสาโทกล่าวเช่นนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของความโกรธแค้นเรื่องที่ว่าไปฆ่าแมวตัวนั้นตาย นะครับ ไปฆ่าแมวตัวนั้นตายไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องของ ได้ไปเยอะแล้วนี่ เอาพูดกันตรงๆนะ ได้ไปเยอะนี่ได้อะไร ได้ ทรัพย์สินเงินทองเหรอ ได้ชื่อเสียง ได้เกียรติยศ ได้เป็นที่รู้จักมักคุ้น ได้คือได้ที่มันเป็นประโยชน์ประโยชน์อะนะ ได้ที่มันเป็นประโยชน์ประโยชน์ก็ได้สิได้ก็ได้ ก็ได้จริงครับอืม ใช่ไหมเอาเขาได้ไปแล้วก็ ถ้าเกิดมาพูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าอิจฉาที่เขาได้สิ ก็เท่ากับว่าอิจฉานางสาโทก็ไปอิจฉาว่าไอ้กุ้งเนี่ยได้ไปเยอะแล้ว กูไม่ได้อะไรเลย ทั้งๆที่แมวกูตายไปหนึ่งตัว กูไม่ได้อะไรเลยกูได้น้อยกว่ามึงมึงได้เยอะกว่ากูโอ้ยไม่ใช่แล้วครับมันไม่น่าจะใช่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่อารมณ์ของความสูญเสียของความเสียอกเสียใจที่แมวตาย เข้าใจนะแมวตายทั้งตัวนี่มันต้องด่าสิ มันต้องด่าไอ้กุ้ง ใช่ไหม มันต้องด่าไอ้กุ้งสาโทต้องด่าครับสาบเสียเดียวเสียหยาบคายเลยด่าเลยแต่ไม่ด่าเออก็พี่หลวงก็ฟันธงนะ พี่หลวงก็ฟันธงแหละว่า นางสาโทนี่ต้องอิจฉาตาร้อนไอ้กุ้ง ใช่ไหม ไอ้กุ้งได้เรือใหม่หนึ่งลำมีเรือใหม่มาหนึ่งลำ ไอ้กุ้งได้คอนโดใหม่หนึ่งห้องอืม ไอ้กุ้งได้อะไรอีกอ่ะ ไอ้กุ้งได้อะไรอีกก็ไม่รู้แหละนะอืมก็คืออิจฉาในสิ่งที่ไอ้ไอ้กุ้งได้เข้าใจนะ นางสาโทนี่ก็อิจฉาครับประเด็นเดียวเลยอิจฉาตาร้อนเท่านั้นแหละ เรื่องอื่นไม่มีเลย ไม่มีปนเลยแทนที่จะโศกเศร้ากับกับแมวที่ตายกับแมวที่ตายเสียอกเสียใจกับแมวนะครับ เออเหตุไฉนถึงไปคิดว่ามึงได้เยอะกว่ากูแล้วแมวตายทั้งตัวใช่เอาใบบัวปิดมิดเลยอ่ะอืมนะครับ อะไรมั่งที่ไอ้กุ้งได้ที่ไอ้กุ้งได้ได้เยอะนะไอ้กุ้งได้เยอะนะ ไอ้กุ้งได้พี่หลวงบอกนะไงไอ้กุ้งได้เรือไม่ได้ได้รถได้เรือได้เรือใหม่ลำหนึ่งเรือหางยาวเรือหางยาวนะครับได้เรือหางยาวหนึ่งลำใหญ่ๆ ไอ้กุ้งได้คอนโดสวยๆอีกหนึ่งห้อง อืม นั่นไงสิ่งที่ไอ้กุ้งได้ นางสาโทไม่ได้อะไรเลยก็อยู่ที่เดิม นางสาโทก็อยู่เรืออีโปงลำเดิม ในขณะที่ไอ้กุ้งได้เรือหางยาวอันใหม่หนึ่งลำ ใหม่กิ๊กเลยแหละโมดิฟายใหม่หมดเข้าใจยัง <laughs> อืมกุ้งดำจริง อะกุ้งดำจริงไปหรืออะกุ้งไม่ได้ทำกุ้งไม่ได้ทำ เออ เอาโอ้นะครับเอาแมวเอาแมวแลกกับรายได้อะ ไม่ไม่ไม่ใช่พี่หลวงไม่รู้พี่หลวงไม่รู้พี่หลวงรู้แต่ว่า เขาด่าไอ้กุ้งนางสาโทด่าไอ้กุ้ง ด่าไอ้กุ้งว่า มึงได้ไปเยอะแล้วไอ้กุ้ง แล้วข้อความอื่นพี่หลวงไม่ได้ยินนะมันดังอยู่ข้อความเดียวนี่ใช่ไหม นี่แหละคือสิ่งที่พี่หลวงอยากจะมาชวนคิดชวนคุยว่า ทำไมไอ้กุ้งถึงได้ บอกเลยครับบอกเลย สิ่งเหตุสาเหตุที่ไอ้กุ้งได้ เพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็น เอฟ ซี ของไอ้กุ้ง ขอถอนคำพูด เอฟ ซี ทั้งหมดเออ เอฟ ซี ทั้งหมดเลยของไอ้กุ้ง มีมติตรงกันครับ มีมติตรงกันแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบองประโอนกะเนียกุ๊บกุ๊บด้วยนะ เอฟ ซี ทั้งหมดมีมติตรงกันว่าไม่เชื่อว่าไอ้กุ้งเป็นคนใจร้ายฆ่าแมว ไอ้กุ้งไม่ฆ่าแมวอืม เอฟ ซี ของไอ้กุ้งนี่มันจะมั่นอกมั่นใจครับไอ้กุ้งไม่ใช่ฆาตกรฆ่าแมว ตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่แมวหายไปจากบ้าน ไอ้กุ้งก็ไม่ไอ้กุ้งก็แบบว่า เอ่อใครก็กล่าวหาว่าไอ้กุ้งนี่แหละเป็นคนฆ่าแมวตัวนั้น แต่ไอ้กุ้งก็บอกไม่เคยฆ่าไม่เห็นแมวตัวนั้นเดินมา แมวหายไปไหนไม่รู้ นะครับเมื่อไอ้กุ้งยืนยันมาแล้วกับ แล้วกับ ไอ้เนี่ย บรรดา เอฟ ซี ทั้งหมดที่จับตาดูอยู่ จับตาดูไอ้กุ้งอยู่ก็มีความเชื่อเชื่อใจไอ้กุ้ง เออไอ้กุ้งมันไม่ใช่คนบันนั้นนี่ไม่ใช่คนบันนั้นมันคงไม่ทำลักษณะนี้นะคงไม่ใจร้ายฆ่าแมวนะคงไม่ใช่โจรฆ่าแมวนะครับเสร็จแล้ว ชีวิตของไอ้กุ้งณเวลานั้นอยู่เรือลำเล็กๆโกโลโกโส เรือจะพังแหล่มิพังแหล่จะจมน้ำไม่จมน้ำเรือไม่มีหลังคาเรือไม่มีฝาเรือไม่มีฝา นึกออกไหมตากแดดตากฝนตากลม นะครับ เอฟ ซี ก็เลยบอกว่าอย่ากันนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อเรือลำใหม่ให้ใช้ไรกว่าเดิม ว่าแล้วก็ ค่อยๆสร้างเรือลำใหม่ให้ ให้ไอ้กุ้งนะให้กุ้งไอ้กุ้งก็ได้เรือลำใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็ทาสีให้ทำหลังคาให้ใหม่แถมห้องน้ำให้ด้วย ปั๊บล่าสุดรู้สึกว่าเรือลำนั้นน่าจะมีรั้วนะ เรือลำนั้นเออมันไม่ต้องใช้รั้วนี่นะมันอยู่ในน้ำนี่ <laughs> มันอยู่ในน้ำมันไม่ต้องใช้รั้ว แต่ก็ได้ข่าวว่าเหมือนจะมีรั้วใหม่ๆนี่อืมเรือมันไม่จำเป็นต้องใช้รั้วนะครับ เออ มันก็สวยงามขึ้นไง มันก็ดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นไงไอ้กุ้ง แล้วไอ้กุ้งก็เป็นคนตรงไปตรงมา เออไอ้กุ้งก็ตรงไปตรงมานะ ไอ้กุ้งก็ชวนสมัครพรรคพวกนะครับ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาสร้างท่าเรือ ไอ้กุ้งครับชวนพรรคพวกเพื่อนฝูง เอฟ ซี อ่าท่านทั้งหลาย เรามาช่วยกันสร้างท่าเรือมาเทพื้นครับเทพื้นท่าเรือ เทพื้นท่าเรือ คือชาวบ้านเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะได้ขึ้นท่าเรือนี้นะครับขึ้นท่าเรือที่มีพื้นพื้นสวยๆครับเทปูนเลยนะครับ แต่ก่อนมันไม่มีนี่มันเป็นพื้นพื้นดินพื้นโกโลโกโสนี้ก็เลยทำท่าเรือให้ใหม่ท่าเรือสวยงามนะครับเออเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กด้วยนะ ใครมาจอดเรือปุ๊บขึ้นมาปั๊บ ปลอดภัยเทพื้นให้เสร็จเลยท่าเรือท่าเรือท่าเรือนะอืม เสร็จแล้ว ไอ้กุ้งก็ ก็เลยมาสร้างอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์แมวก็ไหนๆก็คิดถึงแมว ไอ้กุ้งก็บอกว่า เอออยากอยากกันนั้นเลยนะ ไอ้กุ้งก็ฝันว่ามีแมวมาเข้าฝัน <laughs> แมวมาเข้าฝัน ไอ้กุ้งก็เลยบอกว่า เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี เราอยากจะสร้างอนุสาวรีย์แมวอันหนึ่งตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนะ ไอ้กุ้งพูดแค่นั้นแหละ นะครับก็ปรากฏว่า ก็ปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับสายบุญสายศรัทธาทั้งหลายนี่เห็นดีเห็นงามด้วยครับ เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลยช่วยออกเงินออกสตุ้งสตางค์ นะ ก็สร้างก็สร้างอนุสาวรีย์แมว อยู่แถวๆนั้นแหละใกล้ๆกันนั่นแหละนะใกล้ๆท่าท่าจอดเรือไอ้กุ้งอ่ะไอ้ นี่เรือเรือกุ้งจอดอยู่นี่ใช่ไหมเรือไอ้กุ้งจอดอยู่นี่ก็เลยมาสร้าง เกือบติดกันเกือบติดกันนะอืมเรืออยู่ในน้ำนะอนุสาวรีย์ก็อยู่ท่าน้ำอยู่ริมตลิ่งริมตลิ่ง อยู่ริมตลิ่งเลยก็สร้างอนุสาวรีย์แมวก็มีการมาถมดินนะครับก็ชาวบ้านพี่น้อง เอฟ ซี เห็นนี้เห็นเสร็จแล้วก็เลยก็เลยลงขันช่วยกันช่วยกุ้งนะช่วยกุ้งก็ถมดินปุบปั๊บก็ไปตามช่างอ้วนนะเอาช่างอ้วนมาปั้นอนุสาวรีย์แมว แมวตัวใหญ่ๆก็เกิดขึ้นยาวสักยี่สิบสองวาแมวตัวนั้นใหญ่ไหมใหญ่มากอืมสีสียังไม่ได้ทาสีแมวแมวไม่ได้ทาสีนะ ปัจจุบันก็ยังไม่ทาสีนะครับอืม ก็สร้างไว้ก็แค่นั้นเอง <laughs> ใช่ไหมเขาก็สร้างแบบนี้สิ่งที่เขาได้คืออะไรได้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ได้ความรักได้ความศรัทธาได้ความเคารพนับถือไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักสิ่งที่สงสัย ว่าทำไม นะครับนางสาโทเนี่ย ถึง ถึง ถึงพูดคำนั้นออกมานะครับ